สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาแยกต้นกระบองเพชรกันนะครับ อันนี้แยกไว้บางส่วนแล้วนะครับ อันนี้เพาะไว้ระหว่าง แม่ต้นแม่ก็คือ Gymnocalycium นะครับไฮบริดแล้วก็ แอล บี นะครับ แอล บี ไฮบริดแล้วก็ Gymnocalycium นะครับ นะครับที่เพาะไว้ โอ้แน่นเลยครับ ถ้าไม่แยกนี่มันไม่โตนะครับ ก็จะ แย่งอาหารกันนะครับ ก็พยายามแยกเพื่อให้มันได้รับสารอาหารใหม่ๆนะครับ นี่แน่นเลยนะครับ มองเห็นชัดไหมครับหรือมืดครับ นี่พอไว้หกเดือน หกถึงเจ็ดเดือนนะครับ อันนี้เต็มเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะ มา แยกนะครับ ก็สำหรับดินเพาะเพิ่งผสมไปตอนเย็นนะครับ สูตรจำไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาเพาะกันนะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม เยอะแยะเยอะแยะ เอาอันไหนก่อนดี นี่ก่อนละกันนะครับ อันนี้แน่นมาก ก่อนเพาะนะครับ มีฟอร์เซป ไปดึงนะครับ แล้วก็ ที่จิ้มนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ต้องใช้ความพยายามสูงมาก เพราะมีเยอะมากเลย ครับ จะรอดหรือไม่คอยดูกันนะครับ เดี๋ยวถ้ารอด เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะครับ เราติดตามกันได้นะครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ใช้ความพยายามสูงมากนะครับ ช่อง MooYak Chanel ครับ ทุกช่องทางนะครับ TikTok Facebook YouTube นะครับ รับชมกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจในการถ่ายนะครับ แล้วก็ทำต่อไปนะครับผมหลุดมาเป็นก้อนเลยครับผม ครับผมตอนนี้ก็สี่ทุ่มนะครับ จะเสร็จแล้วครับ หนึ่งถาดครับ เยอะแยะมากเลยครับ อันเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะครับ นะครับ เต็มไปหมด นี่ เต็มถาดแล้วครับ นะครับ ดูกันใกล้ๆเลยครับผม เล็กๆแต่ละอันนะครับ รอวันเติบโตนะครับ เป็นปีนะครับ แต่ละอันก็โตกันไม่พร้อมกันอีกนะครับ นี่ครับ นี่ ดึงมาจากในถาดเพาะนะครับ มาใส่ในถาดนี้ วางไว้ก่อนนะครับ จะครบแล้วครับ โอเคครับผม ห้าทุ่ม เสร็จเรียบร้อยนะครับ เยอะแยะเต็มถาดเลยครับผม นะครับ ทุกคนดูเลยครับ โห ยากลำบากมากครับ เห็นไหมครับ นี่ฉีดพรมน้ำไป นิดๆหน่อยๆพอให้ชื้นๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับสองถาด จะมืดๆหน่อยนะครับมีแสงไฟ นี่อีกถาดหนึ่งนะครับ ส่องไฟดู เจ้าหนูตัวเล็กๆเล็กๆยุบยุบยุบไปหมด นะครับ แล้ว อีกสักหกเดือนเราก็มาลุ้นกันต่อว่ามันจะโตขึ้นขนาดไหนนะครับ รอติดตามชมได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่อง MooYak Chanel นะครับผม ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ